ขอบคุณคุณใหม่ค่ะดาว100ดวง ไม่ได้อีกแล้ว วันเกิดน้องแอนมีแบบนี้ไหมคะอ๋อไม่ค่ะแอน จะทำคนละแบบ
อย่ามาสิบกเกิดเด้อ
เอา ป๊าด แอนจะไม่จัดแบบนี้คือแอนจะทำคอนเทนต์ก็คือจะชวนทุกคนไปที่วัด <laughs> ก็มานั่งวิปัสสนาเพราะแอน อยากให้ทุกคน สำรวม
บอกไปเนาะ
สร้างก่อนอันดับ
อย่างก่อน
สร้างเป็นหนังย่อมเขาวัดน้ำ
วันนี้ต้องขออภัยนะครับบางทีอาจจะมีบางคำที่เล็ดลอดออกมา
มือเศร้ามือเศร้ามาสายมาเต่าไรขี่ไก่มาที่เข้าเขาวัด
เขาวัด
ว่าสิเขาวัดแล้วเรื่องมือเศร้านี่
ใจเนาะ
ซึ่งอาจจะเกิดจากอาการนอนน้อยนะครับ
นอนไปเลยนอน
ไม่ของหนูหนูก็อาจจะไม่ได้เป็นธีมยิ่งใหญ่อะไรขนาดนี้หรอกก็คือของพี่บอยเขาก็ ปีนี้มันก็เป็นปีที่พิเศษสำหรับแกด้วยอะไรเงี้ยค่ะทีแรกแกตั้งใจว่าแกจะปิดวงแกก็หลอกลูกน้องแกจริงๆเลย
มีตรงไหม ว่ากูสิปีวงเนี่ย
มันนี่ มันก็ด้วยหลายๆอย่างเนาะพลังของแฟนคลับอะไรเงี้ยเขาก็ เหมือนเป็นวันสำคัญ
จริงๆ
เขาก็อยาก
มันธรรมดาเลยแต่ว่าเพราะว่า
ใช่
ทุกคนมากมันก็เลยเป็นพิเศษ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ นุ่งขาวห่มขาวเดินจงกรม แมนบ้าน
สวัสดีครับใจเกินร้อย
บ้านเอบีกับสีแบบ
ครับผม ครับครับผมใจเกินร้อยครับ ห่วยพนักเรากับบ้านสายไปเลย
มันบอกผิดว่ามันกดผิด
หนูไม่จัดใหญ่หรอกหนูต้องแพ้หนูชนะไม่ได้ แม่ชีแล้วหนึ่ง <coughs>
พยายามจะเจ้าทิ้งคอยหลับ
ตอนนี้ลูกบ้านก็อยู่ในวัดอยู่แล้วค่ะ <laughs> อยู่ในถาดไหม หมู่บ้านเขาถามมา อันช่างนิวมีธาตุไหมคะถ้าช่างนิวสีอะไรคะสีทองเขา <laughs> ตอบเขาไหมแต่ว่าไม่รู้ความหมายเด้ ไปค่ะวัดไหนเนาะนั่น วัดบ้านโนนสะแบงค่ะ
พูดจริงจังกับที่จริงจัง
ไม่เคยดูหมอลำเลยดูน้องบอยกับน้องแอนจนตอนนี้ไม่อยากดูอีกเอาจนตอนนี้นอนไม่หลับถ้าไม่ได้ดู คือเหตุเจ็บแต่จ้า
หดนะ หดเอาเด้อจังหน่อย
นุ่งขาวห่มขาวเหมือนบอสหัวเราะเหมือนไม่เชื่อพะนะ ไปซื้อชุดขาวไปก่อน ดีค่ะจัดให้ตรงวันเกิดนะคะแม่อุตส่าห์ซื้อตั๋วกลับจากสวีเดนเอาแม่
ไม่ไหน เอาแม่เลยคือยัง
เอาแม่
มันเหมือนกับจะมีอะไรต่อแต่มันไม่มีเลย อะไร
แม่มีแม่ มีแม่กอคอไหลเถอะพ่อลูกบ้านใจสิขาดค่ะเอบีสุราษฎร์ธานี
อะไรครับ
ขอบคุณดาว200ดวงด้วยนะคะ
ครับผม อ๋อครับครับผม
ต้องถามเขาค่ะ
ครับครับเพื่อนครับผม ครับครับผม อ๋อครับ
ทั้งเฟซทั้ง TikTok มีแต่บอยแอนอย่ากดข้ามนะคะดูด้วยนะ
อืม วันไหนเราอยู่อุดรเนอะแอน
จริงๆ เดือนหน้าเหรอคะ
เราใช่ใกล้ๆเนี่ยเรามีงานอุดรวันไหน
โอ้ไม่มีเลย
อืม บอยบ่ได้ไปแถวนั้นเลยมัน
มีสิ้นเดือนค่ะ ถ้าหนูจำไม่ผิด
ต้องถ้าได้คือมันต้องทางไลน์อะครับ
เมื่อคืนลูกบ้านยุทธาดเบิดคืน ขอบคุณพี่ มุดมุนีบ่อย
จัดจ้า
อีอย่างนี้มุดมี
อ๋อได้ได้ถ้างั้นขอที่อยู่แล้วก็ขอบัตรไอ้ที่ผู้ที่จะทำสัญญาด้วยหน่อยครับ
มัดมี มัดมี บ่โอ้ย อ่านถึงยี่ว่าเด้อ
ส่งมาทางไลน์ให้ไว้นะครับเดี๋ยวไว้ให้ผู้จัดการเขียนให้ อ่า เขียน ไลน์เบอร์นี้เลยครับ ใช่ครับ
ทุกคนคะ
ครับ
ทัวร์ลงเลยนะคะ
add ไลน์เบอร์นี้นะครับผม
ทัวร์ลงน้องเลยนะคะ
อ๋อได้ ได้ครับพอดีผมวันยุ่งอยู่ครับวันนี้บอยมาถ่ายรายการที่กรุงเทพ
อยากให้พี่แอนกับพี่บอยมาสมุย อยากไปมากเลยค่ะ พี่โต้งหนูขอ
ส่ง
ยกเลิกงานสัก2 วันได้ไหม
ครับส่งบัตรประชาชนแล้วก็พิมพ์รายละเอียดว่าชื่องานอะไรแสดงที่ไห
ไปไหน
ไปเที่ยว
นอะไรประมาณนี้ครับตำบลอำเภอจังหวัดอะไรประมาณนี้ พิมพ์ให้บอยมานะครับ
ปวดท้องของน้ำมันต้องปวดแล้วล่ะฟิว
ได้ได้ ได้ได้ครับ
ออกคิวพี่บอยก่อน
พี่บอยเป็นคนบอกว่า
ก็ว่าสิไปก็ได้อยู่เนาะ
ยกเลิกงานสัก2 งานได้ไหม
โอ้ย
เมื่อเช้านี้เนาะบอยว่า <laughs> คือเป็นคำบอกที่ขาดความรับผิดชอบอีหลีดิ ขอยกเลิกงานเลยบ่
พี่บอยดูคิวเกาหลีให้บ้าง
เกาหลี
มีนาครับ เพราะว่า
คือคิวตอนนี้ถึงพฤษภาปีหน้าแล้วอะ
เพราะว่า
ถ้างั้นวันที่30ตอนบ่าย 2นะครับ
เออ
อย่าเพิ่งว่าแต่ไปน่านไปเชียงใหม่เลยตอนนี้ ออกให้จากอัน
แต่ไปภูพานนี่ก็หาโอกาสยากอยู่
ป้าผู้บ้าน
มีงานลำไยลำพูนติดต่อมาครับ
ผู้บ้าน
ข้างหมดเลยว่ะ
เอาสินี่แม่ไอ้มองจุดชมวิว
โอ้ยสะกด
จุดชมวิวมองสิไปหนองบัวลำพูนี่แม่ไอ้
เอาตรงนี้ไงเขื่อน
เขาขาด
ภูเขาช่องเขาขาดนี่แม่ไอ้
อุบลรัตน์ เดี๋ยวพี่พาไปเขื่อนอุบลรัตน์
อืม
ได้เขาจะเฮ็ดอากาศ
ถ้าหนูบอกว่าหนูอยากไปทะเลก็จะพาหนูไปทะเลบัวแดงไง
ไม่มีเวลาเที่ยวหรอกไม่ใช่ งาน
ตะเกียเนาะแบบเอารับเลยรับเลยดิ อะไรมากกันรับเลยเราวิ่งได้อยู่ดิ
วันนี้เฮ็ดแล้ว
จริงพี่บอยนั่นแหละ
เสร็จแล้วก็มาเคลียร์ให้หนูหน่อย
ไม่ไม่ไม่
นั่นนั่น
ไม่ตัวเองแหละ
นั่น
เจ้าของแหละมันวิ่งได้อยู่พี่เอาเลย
พี่บอยดูอันนี้ให้หน่อยดิ
ดูอีกแล้ว
เกาหลีใช่ไหมครับ
ใช่
ดูอีกแล้ว
16เดี๋ยวนะ
บอยไม่อยากเปิดคิวงานเลยตอนนี้
10 17 18 19กุมภาได้ไหม
17 10งานเป็น AB เหรอครับ
หนูขอดัมได้ไหมคะหนูจะไปเข้าห้องน้ำ
ใช่ใช่ไปคู่ ไปคู่ครับ
กุมภาเหรอครับ
หนูต้องเล่นโทรศัพท์อะ
พอดีน้องแอนว่าง3 วัน
โอ้ยกุมภาไว้ติดเต็มเลยพี่
17 18 19ไม่ได้
หน้าเวทีไห่หลายรอบเลย
ไม่ได้ แล้วมีนาล่ะ
มีนาเหรอ
หนูขอดัมแล้วหนูจะเข้ามาใหม่ได้ไหมอะ
อืม มีนาก็เดี๋ยวนะครับ
3 4 5ได้ไหม
งานร้านอาหารเหรอครับพี่
ร้านบอยไทยเกาหลี
ไปเกาหลี
ได้
โอ้ยช่วงนั้นบอยไปไม่ได้เลยมีนา ถ้าช่วงแบบพฤศจิกาธันวาอะไรประมาณนี้มันได้อยู่พี่แต่ถ้ามีนามันเป็นหน้างานวงเลยอะครับ
ไปน้ำเลยเด้อ ไปน้ำเลยเด้อจ้า
พฤศจิกาธันวาปีนี้เหรอ
ใช่ครับ
ที่ว่า
บอตันแตงเอาได้อยู่
เขาจะเอาศุกร์เสาร์
ฉันไปเกาหลีรอบแรกฉันก็แต่งหน้าเอาสมมติไปน้ำเห็ดหยัง
ไปน้ำแน่เด้อจ้าบอกค่าตัวก็ได้
ไหม ฉันแต่งเอาก็ได้
โอ้กันซีนหาย
เขาจะเอาศุกร์เสาร์
เออ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
กันซีนไม่
เข้าประเทศ
ศุกร์
ไปสิ
บ่ได้เพราะว่าตม
เสาร์อาทิตย์บอยเต็มเลยถ้าเป็นจากพฤศจิกา
แอนก็เต็มก็เลยต้องไป
อีฟิวบ่ผ่านดอกต่อมอ
มี
ก่อนสิฮอดฉันมีนิวสิเทียงไปก่อนฉันว่าไปเกาหลี
มีนาบอยก็เต็มนะ
ยังไงดี เมษาก็เต็ม
พี่เอาในไทยก่อน
ไม่ใช่กับมาไหวหรอก
แต่ในไทยกับพ่อแห้งเราสิไปต่างประเทศ พักก่อนเด้อเจ้าภาพก็ได้
ค่าตัว1 ล้าน
ทกขั้นว่าเป็นหนี้ธกส
เมื่อวานนอนบอกกับไปยกแม่โอ้ยอยากเป็นโควิดเด้
แน่
อยากเห็นพี่แอนใส่ชุดว่ายน้ำค่ะ เดี๋ยวพี่แอนใส่ให้ดู
จะได้พักวันนี้
เดี๋ยว
ไว้โควิดกับบ่พักทุกคน
เดี๋ยวนี้เขาพอพักแล้วโควิดเนี่ย
แม่นต้องไปทุกทิศทุกเดือน
ชอบบอยร้องไห้
เอา ไปบีเป็นแต่ง่ายหมอ นี่
บอยคุยแทน หนูเข้าห้องน้ำก่อนค่ะ มันอะไรใหม่หนูเอาโทรศัพท์มาเครื่องเดียวด้วย หนูขี้เกียจถือมา
เอาพี่เอาโทรศัพท์มาให้อยู่ดิทั้งสองเครื่องเลย
ฮะ
อ๋อเอาเหรอ
งอออก เอาของพี่ไรดิ
พรุ่งนี้ของคุณมิ้นเป็นวงไหน
ชาวมิตรค่ะ เพราะว่าอีกวง
ชาวมิตรคือ
ชาวมิตรคือทีมใหญ่
อาจารย์บอย อาจารย์
ไม่อาจารย์บาส
บาส
อาจารย์บาสชาวมิตรก็คือจะเป็นทีมของ
อาจารย์บาสคือชาวมิตร
AB AB ก็คือทีมคู่ใช่
บาสคือชาวมิตร